ตัวมันเป็นหยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็วันนี้ มาสายหรือมาเร็ว
มึงเรียกสอนอะไรจากสมัน
เดี๋ยวดูเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะโค้ชน้อยมาในหัวข้อ 3 ความลับช่องโตเร็วคูณ 10 เลยนะคะ ถ้าคุณทำใน ตาม 3 ความลับเนี่ย นะคะ ช่องคุณจะโตเร็วแน่นอนนะคะ อยากกระซิบกระซาบว่าความลับเนี่ยโค้ชน้อยเพิ่งได้มาเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆนั่นเอง
เป็นหมองรถไฟฟ้านะ
โอเค เดี๋ยวโค้ชน้อยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต
แสดงว่าแค่หน่อยกูฝนตก
เช็คเสียงตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนเนาะ นะคะ วันนี้
แล้ว
เนาะถ้าใครอยากที่จะทำช่องนะคะ แล้วไม่ช่องไม่มีการขยับเขยื้อนเลย ช่อง คนติดตามไม่มีคนเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ หน้าเพจของคุณไม่มีคนแบบ มากดถูกใจมากดติดตามในช่องของคุณเลย เป็นเพราะอะไรนะคะ แล้ววันนี้โค้ชน้อยนะคะ มีความลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้เนาะวันอังคารนะคะโค้ชน้อยก็จะใส่เสื้อสีชมพูน่ารักน่ารักนะ โอเคเนาะ คือวันนี้ลืมขานะตั้งกล้องมานะ ก็เลยแบบได้ตั้งกล้องแบบแนวตั้งเนาะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันต้องปรับขึ้นอีกนิดปะ พอดีโค้ชน้อยดูในคอมมันจะเป็นขนาดนี้โอเค ก็ปรับขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแชร์ตัวเองแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย เนาะ ใครพลาดวันนี้คือแบบน่าเสียดายมากๆเลยนะ เนาะ เดี๋ยวแชร์ไปทางกลุ่มก่อนนะคะ แชร์ลงกลุ่มให้เพื่อนๆก่อนนะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือเปล่าเนาะ
การที่นางกูนางแล้วกูปวดขา
โอเค แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ แชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับใครที่อยากที่จะทำช่องแฟนเพจเนาะช่องแฟนเพจหรือว่า ทางแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณทำใน3ความลับเนี้ยโค้ชน้อยเชื่อเลยนะคะว่าคุณต้องแบบ ทำได้แน่นอนนะโค้ชน้อยมีความรู้สึกว่าตัวเอง ไม่พอดีอ่ะมันเหมือนกับว่าข้างบนมันจะเยอะไปไหม เนาะ ไม่เป็นไรโอเค นะคะ พอดีแล้วพอดีตั้งกล้องแบบรีบๆนะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ข้อ1นะคะความลับที่1เลยนะคะก็คือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเนาะ นะคะเหตุผลที่ช่องเขาโตเร็วเพราะอะไร เขามีความสม่ำเสมอนะคะพอเรามีความสม่ำเสมอแล้วปุ๊บเนี่ย เราอ่ะก็จะทำให้ช่องของเราโตเร็วนั่นเองเนาะถ้าเรามัวแต่รอความสมบูรณ์แบบเนี้ย เนาะถ้าเรามัวแต่ มีชุดสวยก่อนค่อยได้มา stream นะคะสังเกตดูจากโค้ชน้อยก็ได้นะคะว่าโค้ชน้อยอ่ะบางวันนะ บางวันก็คือแบบ ชุดแบบชุดทำงานนะคะชุดไปนาชุดไหนก็แล้วแต่นะถ้าโค้ชน้อยมัวแต่รอแบบให้มีชุดสวยๆก่อนค่อยได้มาไลฟ์อ่ะโค้ชน้อยไม่ได้ไลฟ์นะคะโค้ชน้อยจะไม่ได้ไลฟ์เลยเนาะหรือถ้ารอแบบ ถ้ารอให้มีแบบขาตั้งกล้องก่อนค่อยได้อัดคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะเสียงดังไหมคะ <laughs> เสียงดังไหมพอดีเพื่อนๆคุยกันเนาะ ถ้าเรามัวแต่รอแบบให้มีขาตั้งกล้องให้มีสายไมค์ก่อนค่อยได้อัดคลิปวิดีโออะไรแบบนี้นะ มันก็ทำให้โค้ชน้อยไม่ได้ที่จะมาแบ่งปันในจุดนี้นะคะก็ไม่ได้ที่จะทำคลิปวิดีโอเนาะ คือ ความแบบอะไรนะความสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริงถ้าเราอยากที่จะสมบูรณ์แบบนะให้ลงมือทำเลยให้ลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะก็คือความลับข้อที่หนึ่งก็คือความสม่ำเสมอมันสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะถ้าเรามอแต่รอให้ตัวเองสมบูรณ์แบบก่อนนะ เราก็ไม่ได้ที่จะลงมือทำนะคะดังนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยถ้าอยากให้ช่องโตเร็วอ่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเนาะถ้ามัวแต่รอให้ตัวเองมีคอมพิวเตอร์ก่อนค่อยตัดคลิปวิดีโอ เราก็จะไม่ได้แบบ ตัดต่อวิดีโอนะคะดังนั้นตัดต่อวิดีโอเราก็สามารถตัดต่อทางมือถือได้นะคะ ข้อ2ก็คือ แสดงออกให้เต็มที่นะคะแสดงออกให้เต็มที่คืออะไร อยากหัวเราะ ก็หัวเราะ อยากยิ้ม ก็ยิ้ม อยากร้องไห้ก็ร้องไห้นะคะอยากที่จะแสดง อารมณ์ไหนให้เราแสดงออกมาเต็มที่เลยนะคะไม่ต้องแบบ เก็บอารมณ์ตัวเองไว้เนาะคนสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติของเราได้นะคะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องไหนที่มันซึ้งๆเราก็สามารถ ยิ้มได้ สามารถร้องไห้ออกมาได้นะคะเวลาที่เราไลฟ์สดถ้าเรามีอาการซึ้งเราก็สามารถแบบ น้ำตาซึมได้ถ้าเรา รู้สึกดีใจอยากหัวเราะขึ้นมาเราก็สามารถหัวเราะได้เลย เราก็สามารถหัวเราะในสไตล์เราได้นะคะ แป๊บนะคะโค้ชน้อยลืมเช็คเสียงตัวเอง แป๊บหนึ่งนะ พอดีเปิด stream ทาง YouTube ไปด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวปิดเสียงนี้ <laughs> เนาะ เดี๋ยวเปิดเสียงโค้ชน้อยเลยก่อนนะคะ เสียงโค้ชน้อยชัดไหมอ่ะไม่มีใครมาเช็คเสียงให้โค้ชน้อยเลย <laughs> เสียงชัดนะคะเสียงชัด โอเคเนาะ ก็คือข้อ2ก็คือแสดงออกให้เต็มที่นะคะแสดงออกให้เต็มที่คืออะไร นะคะแสดงออกให้เต็มที่คือเวลาที่เราหัวเราะเนาะเราหัวเราะเราก็หัวเราะเลยนะคะเวลาที่เราเสียใจอ่ะ เราก็แบบร้องไห้เลยนะคะเวลาที่เราแบบ อารมณ์ไหนอะเวลาที่เราเล่าเรื่องอะเรามีอารมณ์แบบไหนอะเราก็แบบ ทำให้มันเต็มที่เลยนะคะเราก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยเนาะไม่ต้องแบบเก็บอารมณ์ไว้นะคะอันนี้คือข้อลับความลับข้อที่2นะคะก็คือ แสดงออกให้เต็มที่แต่เราต้องแสดงออกให้มันมีความสุภาพด้วยนะคะแสดงออกให้มีความสุภาพอยู่ในนั้นด้วยเนาะมันก็จะทำให้เราแบบ มีเสน่ห์มันจะทำให้เรามีเสน่ห์แล้วมันก็จะทำให้ช่องของเราโตเร็วมีคนติดตามเราได้นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3ก็คือ อย่างจริงใจนะคะมีการตอบคอมเมนต์อย่างจริงใจเนาะ คือยังไงถ้ามีคอมเมนต์มาก็ให้เราตอบนะคะคือคอมเมนต์แค่คอมเมนต์ทักทายหรือคอมเมนต์แค่ทักทายเนี่ย เราก็สามารถตอบสวัสดีกลับเขาได้นะคะ สวัสดีคุณนครินทร์นะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ คือเป็นการสร้างสังคมนั่นเองนะคะถ้าเราไม่มีการตอบเนาะถ้าเราไม่มีการตอบเขาแบบคอมเมนต์มาแล้วก็ผ่านไปอะไรแบบนี้เนาะช่องของเรามันก็ไม่โตเร็วเพราะว่าเขาก็จะคิดว่าเราอะไม่ได้ใส่ใจเขาเราไม่ได้แบบ เอาใจของเราอะใส่ไปในใจเขาคือไม่เห็นคอมเมนต์เขาอะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเล็กนะคะคุณเล็กสุวพิษเรืองโรจน์นะคะ คิดถึงนะคะอ๋อพี่เล็กใช่ไหมคะทำไมเปลี่ยนชื่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่เจอเลยใช่ค่ะไม่เจอกันเลยช่วงนี้นะคะขอบคุณพี่เล็กนะคะที่เข้ามาทักทายกันเนาะ ก็นะคะวันนี้โค้ชน้อยก็มี3เคล็ดลับที่จะมาแบ่งปันนะคะซึ่งตะกี้โค้ชน้อยก็ได้แบ่งปันไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวโค้ชน้อยขออนุญาตสรุปนะคะเดี๋ยวสรุปให้เนาะข้อ1ก็คือนะคะความลับที่1นะคะสวัสดีครูพี่ตุ๊กตานะคะ ความลับที่1ก็คือความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะท่องให้ขึ้นใจเลยความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเนาะถ้าเราจะรอให้มีคอมพิวเตอร์ก่อนรอให้ตัวเองมีกันสั่นก่อนค่อยทำคลิป Video เนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ได้ทำนั่นเองนะดังนั้นนะคะ จะบอกให้แบบนี้นะคะคือ คนที่เข้ามาดูเราเนี่ย เขาเสพ ว่าเราจะได้ คอนเทนต์ของเราอ่ะมีประโยชน์อะไรกับเขาเขาจะได้อะไรจากคอนเทนต์ของเรามันก็ทำให้เขามาดูเราใช่ไหมคะเขาไม่ได้เข้ามาดูว่าเราทำคลิปสวยไหมเราทำคลิป ดีหรือเปล่าเราทำคลิปชัดขนาดไหน คือการทำคลิปสวยเนี่ยมันก็คือ ส่วนหนึ่งในการออกมานำเสนอแต่ถ้าเรา นะคะคอนเทนต์เราดีนะคะคอนเทนต์เราดีเราออกมาทำเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นการ สร้างตัวตนของเราแล้วมันก็ทำให้คนแบบจดจำเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นแล้วความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเนาะ มี2เฟซจ้าโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีอาจารย์เนทนะคะสวัสดีขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะข้อ2ก็คือแสดงออกให้เต็มที่ไปเลยนะคะเวลาที่เราออกมาไลฟ์ทำคลิป Video เราอยากแสดงออกในแบบไหนอยากร้องไห้ก็ร้องไห้อยากหัวเราะก็หัวเราะไปเลยนะคะอยากที่จะมีความสุขอยากแสดงอาการมีความสุขยังไง ให้เราแสดงให้เต็มที่ไปเลยนะคะอย่าเก็บไว้เนาะอย่ากลัวที่จะแบบว่าคนอื่นว่าเราบ้านะถ้าเราอยากทำแนวบ้าๆก็ให้บ้าให้เต็มที่ไปเลยอะไรแบบนี้นะคือแสดงออกให้เต็มที่แต่เราก็ต้องแสดงออกในรูปแบบที่แบบว่าแสดงออกอย่างสุภาพนะคะให้แสดงออกอย่างสุภาพเพราะถ้าเราแบบ เก็บมันไว้อะเก็บมันไว้ไม่กล้าที่จะแสดงออกอย่างเต็มที่น่ะ คือแบบคนมาดูเราคนมาชมเราเขาจะสัมผัสได้ว่าเรากำลังแบบ เก็บอะไรอยู่นะอะไรแบบนี้นะคะเราก็แสดงออกให้เต็มที่ไปเลยนะคะ มันจะทำให้เราแบบ ได้ปลดปล่อยตัวเราด้วยนะแล้วมันจะทำให้ไลฟ์ของเราดูสนุกมากด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณฝนนะคะคุณฝนก็เป็นอีกคนนึงนะที่แบบออกมาไลฟ์แสดงออกอย่างเต็มที่นะคะแสดงออกแบบ เต็มที่จริงๆอ่ะนะคะโค้ชน้อยชอบนะคะคือแบบเป็นธรรมชาติมากๆเนาะมันก็จะทำให้ช่องของเราโตเร็วนั่นเองนะคะแต่เราก็อย่าลืมนะคะว่าเราแสดงออกเราควรที่จะมีความสุภาพเนาะมีความสุภาพขึ้นด้วยนะคะ ครูฝนต้องการถ่ายทอดสด ใช่ไหมคะคุณครูฝนกดผิดหรือยังไง <laughs> เนาะต่อไปข้อที่3ก็คือนะคะ มีการตอบคอมเมนต์อย่างจริงใจนั่นเองนะคะคือเวลาที่มีคนทักมาเรามาหรืออย่างเช่นโค้ชน้อยกำลังไลฟ์อยู่เนี่ย มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เนาะเราก็ต้องมีการตอบกลับนั่นเองนะคะก็คืออย่างน้อยๆเราก็ตอบว่าขอบคุณค่ะนะคะหรือว่า อะไรนะยินดีมากค่ะอะไรแบบนี้คือมีการตอบคอมเมนต์กลับทุกครั้งเนาะมันก็จะช่วยทำให้เรามีการสร้างสังคมได้ดีขึ้นถ้าเราไลฟ์จบแล้วก็ไม่สนใจคอมเมนต์เลยมันก็จะทำให้คนที่มาติดตามเราเนี่ย จากคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยบางทีเขาอาจจะหายไปเลยก็ได้นะเนาะแทนที่จะมีคนมาติดตามเราเพิ่มขึ้นคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยเขาก็จะอาจหายไปจากเราคนติดตามก็อาจจะลดไปก็ได้นะคะก็เป็น3เทคนิคนะคะ3ความลับที่ทำให้ช่องโตเร็วคูณ10เนาะ มันขึ้นเอง <laughs> มันขึ้นเองค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรเนาะโอเคนะคะโค้ชน้อยก็จะมาไลฟ์ สั้นๆในวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณครูฝนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณเพื่อนๆก่อน ขอบคุณคุณนักครินทร์นะคะที่ช่วยแชร์เนาะเข้ามาเป็นคนแรกแล้วก็ช่วยแชร์เลยขอบคุณพี่เล็กนะคะ คิดถึงนะพี่เล็กหนูอยากกอดพี่เล็กจัง ทุกครั้งที่ได้กอดพี่เล็กอ่ะหนูจะมีความรู้สึกว่าหนูมีพลังขึ้นมามันมีพลังมันมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยแบบพี่เล็กอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ กล้าแสดงออกกล้าแสดงออกแล้วทีเนี้ยเขาจะเป็นตัวของตัวเองมากอ่ะคือแบบพอคนน้อยเห็นแบบว่าเฮ้ยแล้ว เราเก็บตัวเราไว้ทำไมเราไม่กล้าแสดงออกเหมือนพี่เล็กอะไรแบบนี้เนาะทุกครั้งที่ได้กอดพี่เล็ก โค้ชน้อยจะมีความรู้สึกดีมากๆขอบคุณครูพี่ตุ๊กตานะคะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณอาจารย์เนทขอบคุณครูฝนนะคะที่สละเวลามีค่ามาหาโค้ชน้อยนะคะ โอเคค่ะเสียงมันอันนั้นไหมอ่ะ โอเคนะคะโค้ชน้อยก็ต้องขอตัวก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลมาเทมาตลอดเวลานะคะแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยขอให้ สุขภาพกายสุขภาพใจดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยนะคะเพราะว่าสุขภาพใจดีสุขภาพกายก็ดีนั่นเองนะคะก็ต้อง bye bye ก่อนค่ะขอบคุณหัวใจ3ดวงค่ะครูฝนนะคะ bye bye ค่ะเดี๋ยวไปเจอถ้าใครว่างนะคะก็ไปเจอต่อที่ YouTube นะคะเดี๋ยวโค้ชน้อยจะไลฟ์ที่ YouTube ด้วยเนาะทุกวันนี้โค้ชน้อยจะไลฟ์หน้าแฟนเพจจบก็จะไลฟ์ต่อใน YouTube เลยเนาะใครอยากติดตามโค้ชน้อยก็สามารถไปติดตามได้นะคะทางช่อง YouTube เนาะหรือถ้าใครอยากที่จะทำช่อง YouTube ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะก็ ทักทายโค้ชน้อยได้นะคะโค้ชน้อยมีคอร์สอยู่นะคะ17เทคนิคนะคะทำYouTube สำหรับมือใหม่เนาะก็ติด สอบถามได้นะคะ คิดถึงคิดถึงอ๋อคิดถึงคิดถึงครูฝนนะคะโอเคนะคะโค้ชน้อยไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ